สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyVivii แล้ววันนี้นะคะเรามาทำตามสัญญานั่นก็คือเราจะมาสร้างบ้านของพี่จุ๊บแจงกันนั่นเองค่ะว้าวในเกม House Flipper นั่นเองจ้า ซึ่งบ้านที่ปางได้เลือกมานะคะนั่นก็คือบ้านหลังนี้เลยดูแบบมีความไซไฟดูมีความทันสมัยเราไปดูด้านในกันดีกว่าด้านนอกนี่ก็คือมีถังน้ำโอ้ยน้ำลิตรโอ้พร้อมกินพร้อมดื่มมาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อ๋อหอบอกเลยว่าเหมาะกับพี่แจงมากมันโสมากเลยตอนเนี้ย หน้าตาภายในบ้านเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะชอบสไตล์การแต่งแบบดู เท่ๆคูลๆแบบนี้มากๆเลยอะแต่ทว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องปิดประตูก่อนรึบปิดสิฮึบทำความสะอาดค่ะอาจจะต้องโละใหม่ทั้งหมดเลยนะอันนี้จะเป็นโซนกินข้าวเล็กๆน้อยๆอุ้ยชอบแบบนี้อะดูดีดูดี โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเก็บกวาดก่อนเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยวเดินชมก่อนดีกว่านิดนึงอันนี้นะคะก็จะเป็นโถงการใช้งานนะจะเอาเป็นโต๊ะทำงานเนี่ยเอาจะไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเราขึ้นไปดูด้านบนนะคะด้านบนนี้ก็จะมีเป็นห้องนอนโอ้ ห้องนอนแบบเล็กๆนะแล้วก็บวกกับโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งคิดว่าน่าจะโอเคเลยนะจ๊ะ เอาล่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการเก็บกวาดก่อนเพราะว่าดูตอนนี้ดิสกปรกมากเหมาะกับพี่แจงสุดๆเลยตอนนี้เอาจริงๆนะไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรก็พร้อมอยู่แล้วเนี่ย หลอกพูดเวอร์ไป อ่ะเก็บกวาดสักครู่นะคะ ได้ข่าวว่าพี่แจงเขาชอบแบบห้องโทนสีเทาๆนะคะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนสีเลยเราแค่แต่งให้มันเข้ากันก็พอโหเอกสารมากมายบ้านเก่าเนี่ยสงสัยเจ้าของเขาจะเป็นพวก โปรแกรมเมอร์ไหมเพราะว่าดูจากคอมข้างล่างแล้วที่มีหลายๆจอแบบนั้นคิดว่าน่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์นะทุกคน อ๋ออุ้ยไฟนี่สวยนะเดี๋ยวค่อยติดใหม่อันนี้ไว้ก่อนไว้ก่อน ส่วนบันไดนี่ก็โอเค เดี๋ยวเราเช็ดกระจกสักนิดกระจกนี่จะเป็นกระจกแบบสามารถมองเห็นวิวเมืองข้างนอกได้นะคะเราย้ายพี่แจงมาอยู่ในเมืองที่มีความโก้หรูนะดูดีนะคะทุกคนเราจะได้เห็นภายในห้องแบบชัดเจนนะคะเราจะได้มีกำลังใจว่าเอ้ยห้องนี้มันก็พอที่จะอยู่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยกระจกไม่หมองมัวไม่หมองหม่นจนเกินไปนะคะโอเคด้านบนเราจำเป็นจะต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเราเคลียร์ด้านล่างให้เสร็จก่อนละกัน ขายสนุกเลยขอเวลาขายสักครู่ ขึ้นเพลง
A few moments later.
อย่างแรกเลยนะทุกคนที่ปางจะทำก็คือปางจะติดไฟเพิ่มค่ะเพราะตอนนี้ปางมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยข้างบนเนี้ยปางค่อนข้างที่จะชอบนะกับความที่เป็นไฟแบบนี้อะแต่ว่ามันก็ยังมืดอยู่ดีอะฉะนั้นเรามาติดไฟแบบนี้เพิ่มอยากจะคงคอนเซปต์ของบ้านเดิมไว้ให้มากที่สุดค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีแล้วเลยทีเดียวนี่มาเปลี่ยนไปตรงนี้ สวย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  แค่นี้บ้านเราก็ดูสว่างแล้วประตูเนี่ยคือมันดูไซไฟมากคือชอบนะแต่ว่า ก็อยากจะลองเปลี่ยนดูสักครั้งค่ะในชีวิตประตูเป็นประตูห้องน้ำแม่เนี่ย แบบว่าเป็นคนเปิดเผยไง อยู่คนเดียวเปิดเผยได้ไม่คิดมากเนี่ยอย่างนี้แหละให้มันดูอย่างนี้เลย ตรงนี้สวยแล้วเดี๋ยวตรงผนังตรงนี้จะเป็นจะต้องติดไฟทางขึ้นสักน้อยนึงอะ สักพันดวง แสนดวงล้านดวงประมาณนี้1 2 3เป็นไง โหดูเป็นแคทวอล์กว่ะ ใช่ได้ดูดีนะเนี่ยดูดีนะเนี่ยโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำไฟด้านบนต่อ อันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบ นี่เป็นไง เข้ากันนะเข้ากันอยู่ใช้ได้เลยเนี่ย มีความสวยมีความงาม จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทำตรงนี้เลยตรงนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราตอนแรกเรากะว่าข้างล่างจะให้มันเป็นห้องทำงานพี่แจงใช่ไหมแต่คิดไปคิดมาถ้าข้างล่างเป็นห้องครัวน่าจะน่ารักกว่าเพราะว่าจะได้แบบกินข้าวได้อะไรได้งั้นตรงนี้เนี่ยเราจะทำให้กลายเป็นห้องทำงานค่ะเริ่มแรกเลยก็คือต้องมีโต๊ะไว้ทางไหนดีอะ ทางนี้ก็จะเห็นทางหลังด้วยนะ ทางนี้ละกันเผื่อพี่แจงไม่อยากแบบวันไหนที่ไม่อยากใส่กรีนสกรีนใช่ไหมเราก็จะได้เห็นฉากข้างนอกแบบนี้ด้วยโอเคดูดีมากเก้าอี้ก็มีเยอะนะเก้าอี้ gaming ก็มีเราเอาเก้าอี้ gaming ให้เขาดีกว่าเนาะเป็นสีดำนะคะ นี่เก้าอี้ gaming 1ตัวเป็นไง ดูดีดูดีแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาเป็นชั้นเก็บของไหมนี่เอาไว้แบบหยิบของได้อะไรได้นะตรงนี้เลยสวยสวยสวยต่อไปเราก็จำเป็นจะต้องติดไฟให้พี่แจงเพิ่มนะคะเพราะว่าเวลาเราทำงานหน้าคอมเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องมีไฟที่พี่ปางเคยบอกไปนะว่าไฟเนี่ยสำคัญมากเวลาเราทำงาน live stream หรืออะไรนะคะเพราะมันจะต้องเข้าหน้าเราตลอดนี่ใช่ไหมมานี่เป็นไฟเข้าหน้าแบบกรุบๆนะคะทุกคน จากนั้นเราต้องมีคอมค่ะเราจะวางคอมให้พี่แจง2จอพร้อมกับเฮ้ยให้แม็กอันนึงละกันพี่แจงเขาว่าจะฝึกใช้อยู่ตอนนี้เอาเป็นสีชมพูนะคะ คอมยี่ห้อหนึ่งเนี่ย นี่ไว้ตรงนี้1อัน เห็นว่าจะฝึกใช้ไงก็เลยซื้อให้ก่อนเฮ้ยมีคีย์บอร์ดสีชมพูสดใสด้วยว่ะตอนนี้พี่แจงก็ใช้คีย์บอร์ดสีชมพูนะคะทำไมพี่ปังรู้หรอเพราะเราซื้อด้วยกันนะจ๊ะ ใครซื้อหรอพี่แป้งซื้อให้ครับ2อันแล้วนะแล้วก็เราจะต้องมีจอธรรมดาด้วยค่ะจอธรรมดาอีกจอนึงประมาณนี้ดูดี อ้าว เดี๋ยวดูสิ โอ้โหเราสามารถนั่งได้ด้วยอ่ะพอเราเข้ามานั่งแล้วเราก็มองโหเหมือนเราทำงานจริงๆโต๊ะพี่ปังไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็นแผ่นรองเมาส์เลยนะคะเพราะว่าพี่ปังบุมาเป็นอย่างดีค่ะอันนี้ที่น้องๆเห็นไม่ใช่ไม้นะคะเป็นแผ่นรองเมาส์ทั้งหมดค่ะอันนี้คือจินตนาการเนาะจากนั้นเนี่ยพี่ปางก็จะเอาเป็นรูปพี่แจงมาใส่ด้วยนะคะทุกคนใส่ไว้ตรงนี้เลยเป็นเหมือนว่าพี่แจงกำลังหันมามองเราอยู่นี่เป็นการเสมือนเป็นการแบบ จินตนาการเนอะหูฟังแมวพี่แจงก็มีนี่นะ สีชมพูด้วยเหมือนมาก นี่เหมือนที่พี่แจงใส่เลย พี่ปางวางไว้ให้ นี่เยี่ยมยอดไหมน่ารักน่ารักมาก โอเค ตอนนี้โซนของห้องนั่ง ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะ ขาดได้ที่ไหนอะทุกคน นั่นก็คือ green screen นะคะ แต่ไม่รู้ติดได้ไหมอะติดได้ดีต้องติดได้ดี มันติดได้แต่ตรงผนังอะ ไม่เอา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 คือมันเป็นแบบติดผนังไง แต่ว่าพี่ปาอยากให้โต๊ะมันหันทางเนี้ย ก็ตีต่างนะทุกคนตีต่างว่ามันเป็นแบบวางนะ ก็คืออันเนี้ยพี่แจงเอามาพักเอาไว้อยู่เฉยๆยังไม่ได้ใช้ไง ก็เลยเอามาเก็บไว้ตรงผนังโอเคปะโอเค ตีต่างนะคะ ตีต่างนะ ทุกคนต้องตีต่างเข้าไว้นะ อ่ะกบไฟ เรียบร้อยดีชั้นบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงมาชั้นล่างกันต่อ ชั้นล่างเนี่ยตรงนี้เลย โซนตรงนี้จะเป็นโซนของน้องคุปป้านะ เขาก็จะมีบ้านน้องคุปป้ามาให้แล้วนะคะ นี่เราก็สามารถเลือกได้เลย พี่ป้าอยากให้น้องคุปป้าเนี่ยมีเตียงนอนแบบนี้นะคะ เราก็ซื้อมาแล้วเราก็วางได้เลย พี่ป้าไปโหลดมานะ ไปโหลดน้องๆมา แต่ไม่รู้ว่าจะวางน้องๆได้หรือเปล่า ไม่มีน้องคุปป้าทุกคน เอาพี่ซีไปไว้ก่อนละกัน อันนี้พี่ปังฝากไว้นะ เป็นพี่ซีนะพี่แจง พี่แจงหนูไม่มีคุปป้า หนูไม่มีอ่ะทำยังไงก็ไม่มีคุปป้า เสียใจจัง ไม่เป็นไร เอาพี่ซีกับช็อกโก้วางไว้ก่อนละกัน คืออันนี้ก็จะเป็นแมวที่บ้านพี่ปานะ เอามาฝากเลี้ยงไว้ คุปป้ายังไม่มานะ ห้องเราอ่ะมันทึบมาทั้งหมดแล้วเว้ยทุกคน สิ่งที่ปาอยากให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ดูสวยสดงดงามก็คือเฟอร์นิเจอร์สีที่แตกต่างค่ะ อยากให้เป็นเฟอร์นิเจอร์สีแบบแจ่มๆอย่างสีแดงอย่างเงี้ยชอบมาก อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลย อย่างอันเนี้ยสีแดง อะอย่างสีเหลืองอะจะพูดว่าอะไร ก็ yellow น้องบอกพี่ครับพี่เป็นไร อันนี้พี่ก็เหงา พี่ก็พูดจริงๆว่าพี่ก็เหงาบ้างบางครั้งที่พี่เล่นเกม แต่พี่ก็อยากจะให้น้องๆอยู่ด้วย เตาจะเป็นเตาสมัยใหม่หน่อยนะ เพราะว่ากลัวพี่แจงทำบ้านไหม้นะทุกคนก็ต้องแบบ อำนวยความสะดวกเขานิดนึง นี่เตานี้โอเค เป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้มันเป็นชั้นวางรองเท้านะ เนี่ยพี่ปางอ่ะได้โหลดของที่สำหรับการทำร้านไอศครีมไว้เยอะมากเลยนะคะสำหรับน้องๆที่อยากจะดูต่อเนี่ยก็ต้องเม้นบอกพี่ปางแล้วแหละว่าเบื่อหรือยัง ถ้าเบื่อแล้วก็ไม่ทำ แต่ดูของ accessory ที่โหลดมานะ เยอะมากจริงๆเว้ยทุกคน
1 hour later.
<coughs> และในวันนี้นี่ครับ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะดูเละเทะแต่ด้านในสวยสดงดงามเหมาะจะเป็นคอนโดหรูของพี่แจงมาก เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคอนโดของพี่แจงกันเลยนะครับทุกคน เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเคาะประตูก่อนนะ พี่แจงมาเป้าก๊อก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  มาแล้วเข้ามาแล้วนะ ปิดประตูให้ด้วย เข้ามาเราก็จะเจอต้นไม้ดูดสารพิษนะคะ พร้อมกับตู้วางรองเท้าที่เราติดต่างเอานะ เราก็วางเข้าไปปุ๊บเราเจอห้องครัวที่มีอาหารมากมายรอให้เรากินนะคะ มีตู้เย็นสีแดงที่เข้ากันกับบรรยากาศภายในห้อง และที่สำคัญเนี่ยนั่นก็คือโอ้เพิ่งกลับมาเหรอเนี่ยไปไหนมา เอ้ากำลังเล่นอยู่กับพี่ซีนี่นาอันนี้คือเอามาฝากเลี้ยงนะคือครูป้าไม่อยู่ครูป้าไม่อยู่ก็เลยเอาพี่ซีกับช็อกโก้มาฝากเลี้ยงขอเข้าห้องน้ำหน่อยจ้าเป็นห้องน้ำแบบเปิดกว้างสาธารณะมากโอเคชอบชอบ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินมาตรงโซนนี้นะโซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งกินข้าวพร้อมดูทีวีนะไม่ใช่ว่าตรงนั้นกินไม่ได้นะทุกคนตรงนั้นก็กินได้แต่ตรงนี้ก็กินได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเรามีโต๊ะให้พร้อมกับสามารถนั่งดู ทีวีได้อย่างใกล้ชิดสนิทสนมทีวีกับโซฟาคือโซฟาน่านอนมากข้างบนก็จะ It was all a dreams แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะวางต้นไม้ดูดซับความแบบความเหนื่อยล้า ความเบื่อหน่ายเราก็สามารถมองต้นไม้ตัวนี้ได้พร้อมกับมองวิวด้านนอกโอ้โหบอกเลยว่าวิวด้านนอกคือฮารุฮารามากเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะอยู่ในย่านกลางเมืองเลยนะทุกคนพอเราขึ้นมาบนนี้ปุ๊บ เราก็จะเจอกับเตียงนอนพร้อมกับตู้เสื้อผ้าเล็กๆและมี green screen ด้วยนี่ก็คือคอมนะคะทุกคนที่เอาไว้ให้พี่แจงทำงานนะมี2จอให้ฝึกใช้ Mac จอหนึ่งแล้วก็ให้ใช้ Windows ธรรมดาอีกจอหนึ่งนะคะพร้อมกับเจอพี่แจงทำหน้าอุอยู่นี่เดินเข้ามาแล้วก็อุ้ย มาแล้วเหรอปังอะไรประมาณนี้เลยโอ้โหมีของวางเรียบร้อยพร้อมสับมาเยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้พี่ปางก็สร้างบ้านของพี่แจงเสร็จแล้วนะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ SoomnyVivii และครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาทำบ้านแบบไหนทำร้านอะไรหรือทำอะไรต่อก็เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเนาะใครมีไอเดียดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างนะสำหรับวันนี้พี่ปางต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า